สารวัตรแบล็กวูดไม่ได้เลยคำให้การของมาเรีย เขาตัดสินใจกลับมาที่คฤหาสน์อีกครั้งในยามดึก เพื่อสำรวจห้องสมุดอย่างละเอียดด้วยตัวเอง เขาส่องไฟฉายไปทั่วห้อง มองหาเบาะแสที่อาจจะถูกมองข้ามไปแล้ว สายตาเขาก็สะดุดเข้ากับลิ้นชักลับ ใต้โต๊ะทำงานของลอร์ดอาเธอร์ เมื่อเปิดออก เขาก็พบกับสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่ง สารวัตรแบล็กวูดหยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวัง เขาเปิดอ่านหน้าแรก บันทึกเล่มนี้ เขียนด้วยลายมือหวัดๆของลอร์ดอาเธอร์เอง ใจความในบันทึกทำให้เขาตกใจมาก ลอร์ดอาเธอร์ได้บันทึกถึงประสบการณ์ประหลาดที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่ เขาเขียนว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองฉันอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนที่ฉันอยู่หน้ากระจก สารวัตรแบล็กวูด อูดอ่านต่อไปด้วยความตื่นเต้น ในตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นแค่ความเครียด แต่แล้วฉันก็เริ่มเห็นมันชัดขึ้น มันคือเงา เงาของผู้ชายอีกคน มันเคลื่อนไหวตามฉัน มันเลียนแบบทุกการกระทำของฉัน สารวัตรแบล็กวูดอ่านต่อจนถึงหน้าสุดท้ายที่เขียนว่า ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะเสียสติ เงาในกระจกมันเริ่มมีชีวิต มันไม่ใช่แค่เงาอีกต่อไป มันคือตัวตนมันกำลังจะมาเอาชีวิตฉัน บันทึกจบลงแค่นั้น สารวัตรแบล็กวูดกำสมุดบันทึกแน่น นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เขาพึมพำกับตัวเอง มาเรียไม่ได้โกหก ลอร์ดอาเธอร์ก็เห็นมันด้วยความสงสัยของเขา กลายเป็นความกังวล เมื่อเขารู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นยะโยกที่แผ่ซ่านไปทั่วห้องสารวัตรแบล็กวูดไม่ได้ละเลยคำให้การของมาเรีย เขาตัดสินใจกลับมาที่คฤหาสน์อีกครั้งในยามดึก เพื่อสำรวจห้องสมุดอย่างละเอียดด้วยตัวเอง เขาส่องไฟฉายไปทั่วห้อง มองหาเบาะแสที่อาจจะถูกมองข้ามไป